อันนี้เราโฟกัสไปที่
Terran
โอเค แรงพอกันป่าวะ
อีกแล้ว พอกัน
ถามอีกแล้ว
ก็จริงๆนะ
Meridian Go
ตัดบทเลยนะ การ rally point ไปที่แก๊สนี่ไม่ควรจะเกิดขึ้นเลย ไม่ว่ากรณีใดๆก็ตามสำหรับ rookie ที่คิดว่าทำไม่ได้
ใช่
ต้องเห็นด้วยครับ
ไม่ต้อง rookie หรอก pro ก็ไม่ควรทำ pro ขนาดเกรดอะเกรดแข่งที่ GSL นะมันยังเคย rally point ไปที่แก๊สอะเก็บแก๊ส5ตัวมาแล้ว
ก็ได้รับคำวิจารณ์กันทั่วโลกไปนะฮะไม่มีอะไรหรอกงั้นนะก็เสียชื่อเสียง
มีคนด่าเลยเทะ อ้าวทำไมค้างอ๋อเรื่องอะไร
พอสมควร
อะไรพีท
อะไรครับพี่พีทเป็นอะไรครับ
อ๋อเปล่าครับไม่มีอะไรครับผมพูดแล้วหลุด
อ๋อ แหลกๆนิดนึงฮะ
Terran vs Zerg map นี้ จำว่าไง
เซนากาคาเวนนี่เป็น map ค่อนข้าง basic นะผมคิดว่า rookie ทุกคนน่าจะเล่นเป็นเพราะว่ามัน
อ๋อ เห็นแล้วเห็นแล้ว
สั้นมันใกล้กันนะ
ไม่ได้อ่าน
อืม
<laughs> พี่จำบอกเครียดเครียด
เครียดเครียด
ปวดคอ
เครียด
เครียดเพราะ
คือตอนนี้ basic เลยนะไม่มีอะไรเริ่มต้นมา
ยังไม่มีอะไรนะตอนนี้ยังปกติเหมือนเดิม
map นี้มันเป็น map ที่คลาสสิกมากเลยนะ มีตั้งแต่
คือ
เริ่มเปิดเซิร์ฟ ถึงตอนนี้ก็ยังมี map นี้
beta ก็มีไม่ใช่เหรอ beta ก็มีแบบนี้ไม่ใช่เหรอเลสมีปะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนดูตรงนี้ก่อนนะ
นิ่งไปละ
การที่ เลือกระหว่างเอา unit เอา SCV ที่สร้าง Supply Depot เนี่ยไป scout กับการที่เอาตัวเดิมเนี่ยสร้าง barrack อันไหนน่าใช้กว่าแต่ตอนนี้ผมยังไม่เห็นเขา scout เลยนะผมพูดจริงๆเขาพยายามจะปิดฐานเลย
แล้วแต่แล้วแต่
เพิ่งจะสเกล
แล้วแต่แล้วแต่เลยโน้ตคือขอแค่ไม่ลืมทั้งสองอย่างก็พอ
อืมโอเค
จะเอาตัวนั้นไปสำรวจจะเอาตัวนี้มาสร้างได้แต่ขอให้แบบทำแล้วกัน
ตอนนี้เขาก็ไป scout แล้วนะครับ
มีการ
scout ที่ supply 13แล้วก็เข้าแก๊สเลยทันที
เขา scout ดีนะคือ scout ผ่านเซลนากาทำเงี้ยทุกครั้งไม่ว่าเจอเผ่าอะไรอ่ะ
เออใช่ใช่
มันการชี้ได้ดีอย่างหนึ่งเลยนะ คือถ้าเดินปกติอ่ะมันจะไม่ผ่านเซลนากานะหลายคนอาจไม่รู้ว่ารู้หรือเปล่า คือถ้าเกิด map เซลนากาไอ้คาวเนี้ยถ้าเดินปกติจากฐานถึงฐานอ่ะ มันจะไม่ผ่านมันจะไม่หยุดที่เซลนากาสแกนให้นะ เราต้องสั่งมันหยุด
อืม
เลดว่า Zerg ควรสร้างแก๊สตรงนี้ไหมไม่ควรนะไม่จำเป็นอ่ะเธอไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนี่
คือ Zerg ไม่เอ้ย Terran ไม่จำเป็นต้องใช้แก๊สมาก
ใช่ก็คือไม่คืออันนี้เสียดายฟรีๆเลย
เออเ
ออก Marine ก็พอแล้ว
ราดู Terran เราดู Terran อ๋อเขากลัว tech เปล่าเขากลัวไอ้นี่ tech
Banshee มั้ง
เฮ้ยเกมนี้ดู Terran นะครับเกมนี้ดู
กลัว Banshee
Terran ไว้ก่อน
นี่ไงเห็นว่า Terran
ไม่แต่เขา
ก็ใช่ก็นี่ไงเขาสร้างแก๊สในฐาน Terran เนี่ย
ก็เขาสร้างแก๊สในฐาน Terran ไงโน้ต
แต่เราก็ดันบอกว่า
ที่จริง
Zerg ไม่ควรทำผมว่าไม่ดีนะผมว่าควรจะดูว่า Zerg Terran ควรจะทำยังไงมากกว่า
อืม
เนี่ย Terran ถูกต้องที่จะเอา Marine มายิงผมว่าถูก
จริงๆ Terran ค่อนข้างจะต้องการแก๊สพอสมควรนะเพราะเขาเลือกใช้ไปเล่น factory แล้วเดี๋ยวเขาต้องขึ้น
แก๊ส
คือตอนนี้เขา
ไป
factory เขาจะเล่นอะไรถ้าเขาจะเล่น Hellion อ่ะแนะนำว่า barrack อ่ะอยู่สร้าง marine เลยแล้วออก reactor ดีกว่า
ถูกเอ้ยมีการเก็บแก๊สอย่างนี้
อ๋อเขาน่าจะเล่น Banshee แล้วล่ะ
ถ้าแก๊สอีกอันหนึ่งอาจจะ Hellion Blue Flame ก็ได้หรือจะ Banshee ก็ได้คือ barrack อ่ะไม่ต้องสร้าง
ใช่
marine เยอะขนาดนี้ก็ได้เอาแผนดีกว่าว่าแผนเราอ่ะจะเอา reactor หรือจะเอา tech lab
มีการออก barrack เพิ่มไม่ใช่ Banshee
อ้าวติด tech lab
เนี่ย
แล้ว
คือพออย่างเงี้ยพอ Factory ไปสร้าง
อ้าว
Tech Lab ใช่ป่ะพอ Factory สร้าง Lab มันทำให้เสียเวลาคือเมื่อกี้
ทำไมเล่นทำไมเขาเปลี่ยน
barrack สามารถสร้าง Tech Lab รอไว้ได้อยู่แล้ว ถูกไหมเลส
อืม
ทำไมถึงเปลี่ยน
แต่ว่าแนะนำนิดนึงคือ
Marine tank
Factory ไม่ควรตั้งตรงนั้นควรจะแอบนิดนึงใช่ใช่ใช่
มันเห็นใช่ไหม
ทำอะไรก็ควรจะแอบแอบหน่อย
โอ้ชัดเจนเลยว่าจะเล่นอย่างนี้
เอออะไรอย่างนั้นแหละ
แทงชัดเจน
ทำให้เขาอ่านเกมง่ายแค่หมาตัวหนึ่งวิ่งขึ้นมาใช่
ก็เห็นเลยใช่
คือถ้า เขาไม่เห็น Factory ใช่ไหมเขาอาจจะแบบเฮ้ยมัน Banshee ปะวะเออก็อาจ
เออเล่นอะไรวะอะไรเงี้ย
เออทำให้เขาแบบเอออาจจะต้องสร้างสปอร์ฟรีๆโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยแค่แอบ
หนึ่งตัวเออ อืม
อะไรประมาณนั้น
เฮ้ยเดี๋ยวจบเกมนี้แล้วเตือนผมเรื่อง build ของ Terran ที่เจอกับ Zerg ด้วยนะแบบเนี้ยเดี๋ยวผมขอถามนิดนึง พอดีช่วยเตือนหน่อยมันจะมี build order Terran อันหนึ่งที่ผมไปเจอมาน่าสนใจ้มาก
โอ
มีการติด reactor ใช้ได้นะ
เขาไม่กล้ายก
supply block ครับ
barrack ก่อนเลยไม่บล็อกไม่บล็อกไม่บล็อกต่อเนื่องอยู่
ไม่บล็อก ไม่บล็อก
แต่คือตอนนี้ควรสร้างต่อไม่ใช่เอา
เก่งว่ะ
SCV ไปเก็บแร่ควรสร้างต่อแล้วอ่ะคือตอนนี้ supply ต้องสร้างต่อจากที่เสร็จเมื่อกี้ ไม่งั้นบล็อกอีกชัวร์
จริงๆสร้างทีละ
เออเขา
อ้าว
สองอันเลยก็ได้นะ
ไม่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาทั้งสองอันโน้ตต้องซักสองฐานอ่ะถึงสร้างสอง
อืม มารีไม่ควรออกไปแค่นั้นนะครับมันจะโดน Zergling
ลุมกระทืบ
speed กระทืบใช่แล้วแต่ก็
คือตาย
โดนเอาครับเอาไงเฮ้ยอย่างนี้อาจจะได้ฟรีอยู่นะ
ไม่ก็ได้ฟรีเพราะว่าเป็นการ
ได้แล้ว
Zerg เป็นพลาดการพลาดของ Zerg เอง Zerg มัน
ไม่มี unit เลย
Overlord ควรจะตรงกลางอะไม่ใช่เล็มออกมาอย่างนั้น
เห็นไหม supply block ตามที่บอกคือเขาไม่ได้สร้างคือแล้วตอนนี้ก็มาประชดสร้างสองอันต่อซึ่งมันไม่ถูกต้องคือเมื่อกี้ถ้าตอนที่ unit ทับ43อ่ะเสร็จปุ๊บก็สร้าง supply ต่ออีกอันหนึ่งเลยมัน unit จะต่อเนื่องมาก
เนี่ยเสียเวลาทำหากินฟรี unit หายไปประมาณ30 วิ
แล้วเงินก็จะเหลือเนี่ยคือปัญหาของลูกี้คือ supply สร้างไม่ถูกเวลามาแห่สร้าง
อืม
เสีย
ตอนนี้ไปยังไงอ่ะ มันเกิน oversupply ไปอ่ะ
มันทำให้ reinforce ช้า
ใช่
เขาเล่นเกมเร็วนะ
แล้วคือตอนนี้เขารีบไปหรือเปล่ามาน้องลีนทำอะไรเนี่ยน้องลีน
จริงๆผมว่าตั้งแท้ง
<laughs> น้องลีทำไม
เรียน
ก่อนแล้วค่อยเอา marine วิ่งไปนะตั้งแท้ง
ไม่
โอ
ก่อน
ควร คือ้เมื่อกี้เซิร์ฟชนะชัดๆเลยแต่ก็ไม่ยอมบุก
เออ ถ้าลุยอ่ะใช่ถ้าเขาลุยมาตอนแท้งกำลังตั้ง
แล้ว marine ทำอะไร
จริงๆผมว่าการตั้งแท้งเนี่ยมันเป็นจุดสำคัญนะ
คือตอนนี้เขาควรสแกนนะทำลาย creep ที่พื้นให้หมดอ่ะ
ใช่ใช่
เพราะว่าถ้าบวกบน creep อะ Terran เสียเปรียบมากเลยหมาไล่ต้อนจนตายอ่ะ
เพราะ Zerg จะวิ่งไวขึ้น20%ใช่หรือเปล่า
อ้าวแสดงว่าอย่างนี้บุกแล้วไม่แสดงว่าอย่างนี้บุกแล้ว
อ้าวเซิร์ ฟวิ่งอยู่ไหนผมไม่เห็นเลยมาละโอ้
โอ้เยอะมาก
น้องควีนเต็มไปหมดเลยอ่ะ
เจ็บ เอาควีน
สเปนิชิวะอีกแล้ว
พังครับหมดแล้วครับไทยแลนด์เงียบ
คนนี้เขาเล่นแนวสเปนิชิวะนะ
ร้องไห้
รีซอสเมื่อกี้ก็เล่นแนวเนี้ยไม่เก็บกงไม่เก็บแก๊ส
เป็นอย่างนี้แล้ว
อืม
Terran ควรจะทำไงดีจำ
เล่นอย่างนี้นะ รีบออกฐานออกบังเกอร์ข้างหน้าขยายฐานสู้
เนี่ย
สแกนเห็น
เห็นแต่
Zerg ไม่ยอม trade อย่างนี้
แล้วคืออย่างนี้คืออะไรแท้งกับ marine ตายฟรีหมด
เขาเรียกว่ามิดไมโครนิดหน่อย
แต่มันมีเยอะนะแท้งหนึ่งลำเลยนะแล้วตอนนี้ marine ไปอีกแล้ว marine ตรงเซลนากาด้านขวาเห็นไหม
คือตอนนี้ต้องเปลี่ยน rally point มาอยู่ตรงบ้านตัวเองแล้ว
ใช่แล้วก็ต้องสร้างคือตอนนี้เขาเหมือนดันทุลังจะบุกต่อทั้งที่รู้ว่าพอบุกคืออยากจะบอกลูกี้ว่าเวลาบุกแล้วแพ้ unit เราเสียเปรียบไปเยอะมากไม่ควรจะไปดันทุลังบุกต่อคือบุกต่อไงก็ยิ่งแพ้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 ไปเรื่อยๆอ่ะ
อ่า
เขาหล่น
ใช่
โอ้
ครับเขาหล่นดูจากการมุมมองมุมกล้องอันนี้ผมเป็นบ่อยหล่น
แล้ว
เรื่องปกติ
อืม
ไม่รู้ว่าลนหรืออยากจะบุกให้ได้นะแต่คือถ้าบวกแพ้ครั้งหนึ่งแล้วไม่ควรบวกต่อเพราะว่า Zergling วิ่งเร็วแล้วมีปีกแล้ว
โอ้แม่งโคตรน่ากลัวเลยเถอะ
ว้า ว ตายหมด
นะ supply ขึ้นครับ supply ขึ้น
ปิดบ้านเร็วปิดบ้านเร็วเออเชียร์เว้ย ตุ้ม
คือตอนนี้ต้องเอา SCV รีบแห่แล้วอ่ะต้องเอา
ตาย
SCV มารอแล้วอ่ะ
อืม
แต่ Zerg ก็ทำถูกนะที่กลับ
แค่แทน แทนไทยแลนด์ตายอีกโอ้โหพี่คิดดูดิคิดภาพเบลลินตัวน้อยๆที่แบบเป็นคนจริงๆอย่างที่อยู่ในสนามรบ
แม่สม อุ้ย
<laughs> อยู่คนเดียวที่เซลนากาทาวเวอร์
เป็น เป็น เป็นพี่จะให้ยศละ
เออโดน โดนโดนสั่งอะ
เอา เอาดาว โอ้มันตายแล้วน่าสงสารเอ้ยไม่
นี่
โอ้ยวิ่งผ่าน
ตายเว้ย เอาดาวเลย
เออพี่วิ่งกลับบ้านคิดถึงบ้านแล้วตายแล้วนะ
บอกด้วยว่า บอกทำหน้าที่ใช้ชาติมาเต็มที่
บุกอีกแล้วเหรอ คือผมขอพูดนิดนึง
ไม่
เป้า
นะขอพูดนิดนึงนะผมคิดว่า ถ้าเกิดจะบุกเนี่ยจังหวะเมื่อกี้จังหวะแรกที่เขาบุกอะสิ่งที่เขาแพ้มาก็คือเขาไม่ยอม ไปไอเนี่ยไปตั้งแท้งก่อนเขาเอา marine ขึ้นไปก่อนทำให้ Zerg รู้ตัวไงจริงๆการตั้งแท้งไว้ก่อนเนี่ยแล้วก็แบบเดินไปล่อเข้ามาให้แท้งยิงเนี่ยผมว่า work กว่าเยอะเลยนะ
ใช่
คือประเด็นน่ะไม่ควรตั้งแท้งบน creep เลยแท้งอ่ะอยู่นอก creep แล้วเอา marine น่ะไปล่อพวกนั้นออกมานอก creep
อืม ใช้ได้ใช้ได้
แล้วคือประเด็นที่สองก็คือจริงๆอ่ะถ้าเล่นแบบฟ้าให้ฟ้าจะเป็นแนวเอา SCV หนึ่งตัวไปตายเพื่อดู unit เขาอ่ะ ว่า unit เราตอนนี้เราควรเฮ้ยเราจะเล่น marine tank บุกเร็วใช่ป่ะเสีย SCV หนึ่งตัวไปดูก่อนว่าเขา unit ประมาณไหนอ่ะ
ตอนนั้นสแกนเห็น Baneling Nest กับ Spire อืม
คลิกหรือเปล่าได้คลิกป่ะ
คลิกคลิก
แต่จริงๆผมว่า build นี้นี่ อาจจะมีปัญหานะ
ตรงนี้ก็ผิดใช่ไหมเลสสร้างบังเกอร์อย่างนี้วางแทงอย่างนี้ผิด
ผิดไหมหรอ <laughs> คือแทงนี่ควรจะอยู่ข้างหลัง อืม
บังเกอร์
บังใช่บังเกอร์ควรจะอยู่ข้างหน้า
ขอตินิดนึงนะครับ
ชื่อก็บอกแล้วบังเกอร์
ขอตินิดนึงนะคือ ไม่มี Stim Pack นะตอนนี้นี่คือจุดแย่เลยนะ
ก็คือเขา reactor ตั้งแต่แรกเลยเขาไม่ยอมเอา barrack มา tech lab อะ
มันก็ได้อยู่นะมันก็ไม่ได้แย่มากเพียงแต่ว่านั่นแหละ เขาไม่บุกไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรนะเนาะไม่มี Stimpak
แล้วเมื่อกี้บุกคุณเอา SCV ไปด้วยถูกปะ
อืม
อย่างน้อยก็มีบังเกอร์ไปปิดๆหน่อยก็ดี
คือเมื่อ คือจะบอกว่าเมื่อกี้มันน้อยอ่ะ
ไม่ควรบุกด้วยซ้ำ
<laughs> มันน้อยเกินที่จะสามารถบุกได้อ่ะ
เขารู้ใช่ไหมว่าจะออก muta เขาถึงออก
อืมควรจะมี turret ตอนนี้ turret มีหรือยังเอ่ยมีแล้ว
เลสอย่างภาคหนึ่งใช่ไหมมันจะเอา turret กับบังเกอร์ใส่ marine กัน muta ดีป่ะหรือว่าภาคนี้ turret เดียวก็พอ
โอ้ยท่านี้ turret ยิงแรงมากอ่ะ ประมาณว่าถ้ามีสักสองอันนี่มันก็การเออใช่
เร็วด้วยนะ
attack 2อ่ะ ยิง12 attack 2คิดว่าแรงนะ
คือเสียดาย marine ที่เขาไปยืนเซลนากาเนอะ ตายไม่รู้กี่ตัวแล้วส่งไปก็ตายส่งไปก็ตายแล้วเนี่ยเมื่อกี้พอ marine ตายเขาเอา marine อีก5ตัวไปเงี้ยผิดเลยผิด
โอ้ยโดน
ใช่เขา
อ้าวมา muta กลัว marine ครับ
<laughs> ก็ถูกแล้วนะมูต้าต้องกลัวมาริน
เมื่อกี้มีมา 5 ตัวแต่กลัว
ถ้ากลัวแมรินห้าตัวพี่
กลัว5ตัว
แต่ว่ามีมูแต่ว่าไม่กลัวมูมันไม่กลัวแมริน
เฮ้ยมา
แล้ว marine 4ตัวนั้นไปไหนครับ
20 ตัว
marine 4ตัวนั้นก็
โดนสักลิงฆ่าตาย
รับใช้ชาติ รับใช้ชาติ
ฆ่าหมาก็ไม่ได้
<laughs> ติดยศติดยศ
<laughs> ไม่ใช่เป็นพี่จะไม่ไปนะ
คือประเด็นไงบ้านฐานะทางบ้านก็ดีอยาก
กดคลิกเขาไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยถ้าพี่เป็นมารินตอนนั้นนะ
<laughs> กดคลิกแล้วไม่ไปอ่ะนี่คิดได้ไงเนี่ย
marine ฝืนเนี่ยส่งกูไปตายทำไม
เออ นี่ฮาวอ่ะ
อืม
กดคลิกแล้วไม่ไป
อืมออกอย่างนี้เข้าท่านะพี่อืมเข้าท่าบาแหลกเยอะดิ บาแหลกแทง
แต่เขา tech lab อันเดียวเองอ่ะกว่าเขาจะ up 2อันเสร็จนานเลยอ่ะ
ใช่ใช่ คือเขาไม่ได้ติด tech lab ตั้งแต่แรกไงมันก็เลยช้า
ใช่
ว้าวเปรี้ยวอีกแล้วเปรี้ยวอีกแล้วไม่เห็นเลยแต่บุก
คือถ้าจะออกจากบ้านยังไงควรเอา SCV หรือ marine เลยก็ได้ออกไปดูก่อนอย่างนี้
ใช่ใช่เพราะว่า
ไม่ควรคือ ออกมาอย่างเงี้ยถ้าแทงไม่ได้ซีดอะไรไม่พร้อมอย่างเงี้ยเจอหมาลุมแป๊บเดียวตายหมดเลยเนี่ย
ถูกต้อง
ต้องหนึ่งตัวครับนำไปก่อน
อืม
ต้องรู้ว่าที่เราจะออกไปปลอดภัยถึงจะออก
ที่เลสทำคือเลสจะชอบ stim แล้ววิ่งไปเลยวิ่งไปรีบไปดู
หนึ่งตัวหนึ่งตัวใช่ไหม
ถูกไหม
โอ้ยเยอะนะ
แล้ว ยังจะไปอีก ยังจะไปอีก
ไปอยู่บนคีย์ก่อน
ไม่ยอมกลางแทงนะครับ
ลึกไปลึกไปเขา ไม่เขา
โอ้
Terran ไม่ควรอ่ะรู้ว่า unit เขาอยู่ตรงนั้นก็แบบก็ยังจะรีบไปถึง unit เขาเนอะแทนที่แบบค่อยๆขยับอ่ะ
จริง
คือเล่นเทอร์แลนด์
สีแทงน่าจะสเปรดมากกว่านี้
ต้องใจเย็นๆเนาะ
อุ้ยมูต้าต่อดีว่ะ เลือดเหลืองๆเต็มไปหมดเลยต่อไปเรื่อยๆนี่หมดนะเนี่ย
พูดตรงๆนะ
เอาอย่างนี้ผิดแล้วอย่างนี้ผิดแล้วโลภไปมูต้า
พูดตรงๆนะคือสี่แท้งอ่ะไม่ควรจะอยู่ด้วย
แล้ว
เอ้ยดีไม่ดูตอนบวกเลยอ่ะดีไม่ดูดีมดูเอ้ยกลับไปดูหน่อยครับเออดีมากครับแล้วก็ตายหมดแล้วครับช้าไป
กันเลยนะ
ช้าไป
แทงคือหนึ่งนะแทงติดกันเกินไปอย่างนี้เบลลิงวิ่งเข้ามาโคตรคุ้มเลยอะ
ถูกต้อง
ระเบิดทีแทงหลายตัวเลยอะ
ถูก
เมื่อกี้เขาไม่เป็นเร่งวิ่งอะพี่เขาเอา drop แต่ Overlord มา
เหรอเบอไม่บอกไม่ได้ดู
เออ step ใหม่ผมเห็นตะเกีย
ใช้ได้เลย
แต่ Terran ผิดที่ว่าตั้งเสร็จปุ๊บอะไม่ดูเลยนะเขากลับมา macro ที่ฐานมาสร้างอะไรเพิ่ม กดสร้างฐานเพิ่มกดสร้าง supply เพิ่มแล้วก็หันไปทีเอาตายหมดแล้ว
ตอนนี้น้องแทงควรจะซีนะน้องแทงทำไมเนี่ยแล้วมาซีเลยตรงนี้ เธอแล้ว
แนะนำนิดนึงนะเวลาเราจะกลับมาดูบ้านอ่ะเราควรจะ splash marine splash tank ให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยกลับมาดูก็ได้นะ
คือแยกแทงคือแยกแทงแยก marine ให้ห่างๆกันถูกไหม
ใช่ใช่เราถึงเราค่อยกลับมาดู
โอ้โห
ก็ได้
SCV
อ๋อ
มารีนเขา rally point ไปไหนเนี่ย
ไม่รู้แต่เนี่ยโดนบุกอยู่ไม่ดูอีกแล้ว
ทำ ไมโดน เดินโดนข่มขืนแบบนั้นน่ะเดินแบบโดน
โดนบุกอยู่ไม่ดูอีกแล้วกลับมาอีกทีก็พังหมดแล้วเออแปลกดี
พี่จำดูจอของดีมทีทีนะครับ เอ้ยดูจอของเมริเดียนนะครับ
เมเดียนก็ดูไงก็เลยอยากรู้ไงว่าเขา rally point ไปไหนทำไมโดนข่มขืนแบบนั้น
ก็คืออยากจะพูดนิดนึง
คือเมื่อกี้มารีนเดินไป แบบไม่โจมตีเลยนะ
อยากจะสรุปนิดนึงคือจังหวะบวกอ่ะจริงๆเมื่อกี้สู้ได้สบายๆนะแต่เขาอ่ะมีข้อเสียคือเขาไม่ยอมกระจายแทงออกเท่านั้นเอง ถ้าเขากระจายแทงออก
ใช่ใช่
ไม่กระจายแทงไม่กระจาย marine แล้วก็ไม่ทำลาย creep tumor ที่อยู่บนพื้นอ่ะไปยืนอยู่บน creep อย่างนั้นเสียเปรียบมากเลย
อืม Zerg วิ่งยังกับขี่มอไซค์อ่ะ
ไอ้สำลัก
แว้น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 เข้ามา
โด
เดี๋ยวมาแล้ว
น โดนไม่มี stim มีหรือเปล่า
หินกิ้งครับ
ไม่มี stim
ไม่มียังอัพไม่ถึงเพราะว่าเขามี tech lab อันเดียวไงพอมีเกาะเสร็จก็ยังไม่มี stim มันมี tech lab
แต่ Zerg นี่ชน command center ไม่คุ้มเลย
โอ้จีจีไปแล้ว
ที่
ก็ขอสรุปนิดนึงแล้วกันสำหรับเมริเดียนผมคิดว่าการบุกนะมันแก้ได้นะคือ เวลาบุกไปนะครับเทคนิคของ rookie อย่างผมนะครับคือผมเอาแทงขึ้นไปใช่ไหมเอา marine ยืนไว้ใช่ไหมครับแล้วเอาแทงขึ้นไปขยับขึ้นไปเสร็จแล้วผมจะคลิกแทงที่ละตัวเลยอะจินตนาการไปเลยว่าเขาจะวิ่งเข้าทางเนี้ยเขาจะตีแทงตัวแรกก่อนแต่เรายังมีแทงอยู่อีกสองสามตัวข้างหลังอะที่ยิงเข้าไปคือใช้แทงถ้าสู้กับZergling สักประมาณ30ตัวอย่างเงี้ยเรากระจายแท้งสัก 5-6 ลำอย่างเงี้ยอย่างน้อยเราเสียแท้ง3ลำแต่ Zergling เขาตายหมดถ้าเขาฝืนที่จะเข้ามานะฮะ